เอาละครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม Green Hell นะครับ วันนี้ก็มาเล่นในโหมดเนื้อเรื่องเลย อ่ะ ตอนนี้เราเจอ อ่า อี พี ก่อนหน้านี้เราเจออะไรวะเอ้ยก้อนหินเก็บก่อน เฮ้ยเฮ้ยก้อนหินเยอะมากตรงนี้เผื่อได้ใช้งาน อ่า เฮ้ยเฮ้ยสัมภาระเต็มอีกแล้ว ก็ผมมาเจอรถ อ่า จิ๊บที่พลิกคว่ำตรงนี้ท่านผู้ชม ซึ่งก็เราได้สืบหาเบาะแสไปแล้วผมน่าจะเป็นรถจากคนที่มาบุกลุกเข้าป่าผม บุกรุกวะไม่บุกลุกวะ <laughs> แม่ลิ้นพันกันเป็นเกลียวท่านผู้ชมตอนนี้พูด เอาละครับ ตอนนี้เราก็ต้องสืบหาเบาะแสกันเพิ่มอีก ซึ่งผมคิดว่าวันนี้ต้องไปริมหาดเนี่ยให้ได้ เอาเป็นว่าไปที่พิกัดอ่าห้าสิบเอ็ดกับสิบเก้านี่ครับผม นี่ ซึ่งเส้นมันจะตัดกันตรงนี้ประมาณนี้ครับผมแถวๆนี้แหละ เผื่อจะมีอะไรให้เราอยู่บ้าง เอาละซึ่งตอนนี้ก็เวลากี่โมงแล้ววะดูก่อนสี่โมงแล้วโอ้ยผมคิดว่าต้องนอนก่อนแล้วกัน แล้วก็ค่อยออกไป ไม่งั้นมันจะมืดและมองไม่เห็น เอ้ยตอนนี้พิกัดเท่าไหร่วะ ดูก่อน สี่สี่สิบหก สี่สิบสี่สิบหกนี้จะอยู่ประมาณ โอ้โห ตรงนี้ครับผม นี่นี่นี่เป็นรูปวงล้อรถเนี่ย เราต้องมุ่งหน้าไปฝั่งตะวันอ่าตกครับผม ก็เวทครับผม ดับเบิล นะผม ตะวันตก ซึ่งตะวันตกอยู่ฝั่งไหน อยู่ฝั่งนี้เอง เราเดินจะเราจะเดินมุ่งหน้าฝั่งนี้นะผู้ชม น่าจะเริ่มเดินไปเลยดีกว่าไหม น่าจะโอเคอยู่ ตอนนี้เนื้ออาหารเราก็มีอยู่พอสมควร และน้ำล่ะ น้ำก็โอ้โห ขอเติมน้ำนิดนึงหน่อย เติมน้ำหน่อย เติมน้ำหน่อย เดี๋ยวต้องเดินเดินทางไกล เอาละครับ ได้มาแค่สิบเอง อันนี้ผมก็ทำที่กักเก็บน้ำชม ส่วนนี้ก็เป็นอ่าที่วางกิ่งไม้เล็กๆ อ่ะดูซิสัมภาระเราก็เก็บไปสักหน่อยก็ยังดี อ่ะหยิบ โอเคยัง โอ้โห หยิบได้น้อยมาก หยิบที่สามอ่ะ โอ้ ได้เยอะยัง ก็เยอะอยู่นะ ได้แล้วแหละ สัมภาระมันจะเริ่มหนักแล้วไง ไม่ใช่เลย สี่สิบหกจุดแปด ต่อห้าสิบ มันจะเลยห้าสิบไม่ได้ ถ้าเลยห้าสิบเนี่ย ตัวเราเวลาเดินอ่ะจะช้า เฮ้ยเฮ้ยเจอไหม ตัวอะไรเนี่ย น่าจะเป็นหมูป่า อ่ะ ต้องดูเข็มพิกัดด้วย มุ่งหน้าไปเรื่อยๆ เอาละ ตอนนี้ก็เดินมาถึงที่ริมทะเลแล้ว ดู อ่า รู้สึกว่าจะเป็น อ่า เหมือนเป็นแหล่งน้ำยังไงไม่รู้ เฮ้ย ข้างหน้าผมเห็นอะไรน่ะ เหมือนเป็นกระท่อมหรือเปล่าวะ อยู่ริมชายทะเลอ่ะ ชายหาดเนี่ย ตรงนี้มันเป็นป่าชายเลนแน่เลยอ่ะ อเมซอนเรื่องเนี้ย เออ ดูซิ มันอยู่แถวไหนวะ ดูแผนที่ พิกัดเที่ยวเลยแล้วเนี่ย เรามาถึง อ่า ห้าสิบ สิบแปด ห้าสิบ สิบแปด นี้ก็อยู่ในปากอ่าวเลย ปากอ่าวสามเหลี่ยมเนี่ยเห็นไหม ประมาณเนี้ยเออเนี่ยห้าสิบสิบแปดตรงเนี้ยเราอยู่แล้วก็ตรงนี้เป็นเกาะเล็กๆนิดนึงอ่ะข้างหน้านั่นไงแล้วก็เป็นอะไรวะเนี่ย ผมข้ามไปดีกว่า เริ่มจะมืดแล้วมองไม่ค่อยเห็นด้วย ระวังสัตว์มีพิษด้วย ข้ามไปก่อนแล้วกัน อ่ะ อ่า มีคนบอกว่ามีจระเข้ด้วยท่านผู้ชม ซึ่งต้องระวังอ่ะ โห ไม่เห็นจระเข้เลยตอนนี้ กูไม่เห็นอะไรเลยมืดมากต้องรีบไปถึงกระต๊อบนั่นก่อน น่าจะให้เราพักพิงอยู่ได้ โอ้โห เจอกระต๊อบแล้วเจอกระต๊อบแล้ว จะถึงแล้วจะถึงแล้วเฮ้ย แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะค่อยคุยกับวิทยุกับมีอาค่อยคุยค่อยคุย โหวิทยุมีอาผมเจอท่าเรือค่อยคุยกันดีกว่าตอนนี้ผมต้องหาที่นอนก่อนต้องมีที่นอนชัวร์นี่ไงเบาะหลังรถ ซึ่งจะนอนได้ครับผม ตอนนี้ดูเวลาก่อน เวลากี่โมงแล้ววะเนี่ย จะสองทุ่มแล้วก็ทุ่มครึ่ง เราเจอที่นอนขอนอนก่อนแล้วกันจะได้ตื่นมาเช้าๆแล้วก็ทำอะไรได้ง่ายสะดวกสบายเวลาเช้าเนี่ย เราจะเห็นอะไรที่มันชัดเจนยิ่งขึ้น เช้าแล้ว อ่ามันก็ไม่ถึงกับเช้าหรอกแค่ตีสามเอง เอาล่ะคราวนี้เราก็เริ่มมองอะไรเห็นขึ้นชัดหน่อย จากที่มืดตื้อๆเมื่อกี้ อ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้สึกว่าพลังงานเราลดไปเยอะขอเช็คค่าเลือดค่าอาหารหน่อย อ่าตอนนี้ต้องการโปรตีนกับคาร์โบไฮเดรตและก็น้ำไขมันด้วยทุกอย่างเอาง่ายๆ <laughs> แหมพูดซะให้ง่ายยากเลย กินซะ ได้โปรตีนไปแปดสิบอ่าไขมันยี่สิบสี่พลังงานสิบห้า แล้วมีอะไรอีกไหม กินส้มดีกว่าวิตามินซีเยอะป้องกันอ่าการเป็นหวัดได้แล้วก็ถั่วถั่วจะให้ไขมัน ดูซิเพิ่มมาหรือยัง อ่ะไขมันเต็มแล้วอ่าแล้วก็ โปรตีน เต็มเหลือคาร์โบไฮเดรตกับน้ำ ซึ่งน้ำเนี่ย เราต้องกรองจากฝนเท่านั้น แต่เรามีกระติกน้ำอยู่ ต้องการเอ่อน้ำเพิ่มว่ะ แป๊บหนึ่งนะ ดื่มน้ำก่อน ดื่ม อ่าเรียบร้อย จากนั้นเรามาสืบหาเบาะแสตรงนี้กันดีกว่าว่าแถวนี้มันเป็นอะไรที่ไหนยังไงกรรไกรตะไบผ้าไหมอะไร <laughs> เอาละครับเริ่มเลยเฮ้ย สมุดบันทึกโน้ตขึ้นว่าที่กองน้ำ นี่ไง อันนี้ใช่ไหมที่กองน้ำ แล้วผมต้องทำไง ถ้าให้เดานะสงสัยต้องเอาเอ่อกะลามะพร้าวไหนว่ากูมองแล้วไม่เห็นเลยท่านผู้ชมเอาเป็นว่าเราขอคุยกับเมียก่อนแล้วกัน
Hey, Mia.
เฮ้ยเมีย
Found the dock,
ผมเจอ ท่าเรือแล้วแหละแต่ดูท่า
but it looks abandoned.
Are you sure there's no one around?
คุณแน่ใจ นะว่ามีคนแถวนั้นไม่มีคนแถวนั้น กูต้องตอบว่าไงเนี่ย ใช่
Yes.
ใช่ผมมีคนเดียวเมีย
I'm all by myself.
ให้ตายสิทธิรักเข้มแข็งไว้นะ
Just
อ้าว
Yeah.
ใช่ผมรู้
I know.
แค่นี้ อะไรอีกวะเนี่ย คุยกันตอน อ่าเก็บท่าเก็บท่าเรือเอา
I found a boat,
เฮ้ ผมเจอเรือละ แต่มันเสียหาย
but it's damaged
มากและไม่ลอยแล้ว
and it won't float.
ดู เหมือนจะมีคนตั้งใจทำให้มันเป็นแบบนี้
Looks like someone did it on purpose.
ไหนว่าเรือกูยังไม่เห็นเลย เป็นฝีมือใครล่ะเมียถาม ซึ่งผมเองก็ยังไม่ทราบเลยว่าเรืออยู่ไหน <laughs> คุยกับเมียก่อน เมียถามว่าใครเป็นคนทำเรือพัง ผมก็ตอบว่า ไม่รู้
I don't know. Let's keep it that way.
ไม่รู้สิปล่อยมัน ไป
I shouldn't be here anyway.
ไว้อย่างนั้นน่ะดีกว่า เออ กูจะไปรู้ได้ไง อ้าวแล้วไงต่อ มีอะไรคุยอีกไหม ไม่มีแล้วใช่ไหม ต่อไปเป็นหน้าที่ของผมในการพูดคุยกับมัน ซึ่งตอนนี้เราไม่มีกะลามะพร้าว อ่า มีอันนึงพอดี ใส่ไป กองน้ำตรงนี้ ส่วนข้างบนตรงนี้ใส่อะไรวะ ใส่กะลามะพร้าวหรือใส่น้ำวะ ผมไม่แน่ใจว่ะ อ๋อ มันคือเครื่องกรองน้ำนี่ว่ะ หยิบหยิบ ซึ่งเราจะเอาเครื่องกรองน้ำมานี่ได้ เราต้องเทน้ำตรงนี้ก่อนใช่ไหม แล้วมันจะกรองไปแล้วเอาน้ำสะอาดมาจากข้างล่างนี้ เออ แค่คิดก็ฉลาดแล้วกู เอาละ มีเห็ดตรงนี้ขอกินก่อนเลยกัน หยิบมาก่อน ดู กินเห็ดก่อน กินเห็ดครับผม ไอ้ดักแด้นี่กินไม่ได้ ส่วนอาหารสำเร็จรูปเนี่ยผมเก็บไว้ในยามฉุกเฉินเท่านั้น จะไม่กินเด็ดขาด อ่า เสบียงอะไรอุปกรณ์แล้วพร้อมหมด มา เรามาพักพิงอยู่ที่นี่อีก ซึ่งที่นี่ก็เป็นแหล่งพักพิงที่ใหม่ยังไม่เคยเจอ เฮ้ย มีกองไฟด้วยเหรอ นี่ที่นอนเป็นฟูกใช่ไหม ส่วนนี้ก็เป็นเป เออ เอ้ย กระป๋องเปล่า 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 น่าจะทำอะไรได้บ้างวะ ตักน้ำแล้วมากองได้ไหม กองน้ำเค็ม กองน้ำเค็มเขาดู มันจะกองได้หรือเปล่าวะ ดู ขยาย ให้กูขยายไงวะเนี่ย อ่ะ แล้วไงต่อ หยิบ อ้าว เฉยๆแค่เนี้ย <laughs> มันไม่มีอะไรดีเลย ไม่มีอะไรบ่งบอกเลย เฮ้ย เจอลูกหวาดอีกแล้ว เอาเป็นว่าเอากระป๋องไปทิ้งก่อน ไม่รู้ว่าทำไง <laughs> เออ เอาละเจอนี้เจอยาแก้ปวดด้วย เก็บไว้ก่อน ตรงนี้ก็เป็นกระติก เออกระเป๋า เปิดดูสิ เฮ้ย ข้างในเป็นขนมมังฝรั่ง ฝรั่ง ฝรั่ง ฝรั่งมังค่า อ้าว ขอมาไว้นี่ เรียบเรียงจัดแจงอุปกรณ์ของก่อน อ่ะ ไว้นี่กันดีกว่า ไว้มุมกระเป๋า ถ้าเราไว้กระเป๋าแบบจัดกระเป๋าไม่ดีนะ เราจะใส่ของได้น้อยมาก อ่า ประมาณนี้ เรียบร้อย เอาละครับ มาต่อกันเลย เราต้องดูสำรวจพื้นที่เรียบร้อยก่อนว่ามีอะไรมาก เอ้ย มีอะไรบ้าง ตรงนี้เป็นปฏิทินให้ผมเดาน่าจะเป็นที่ save <laughs> งั้นไง ขอ save ก่อนเลยกัน เอา save ไปก่อน <laughs> เอาละครับวันนี้ผมก็ผมคิดว่าต้อง เริ่มทำอะไรสักอย่างในสถานที่ที่นี่ แต่ตรงนี้เรายังไม่คุ้นเลยเอ้ยนี่ท่อนไม้นี่หว่าเฮ้ยนี่มีถ่านด้วยกองไฟกองไฟ เก็บถ่านเอาไว้ก่อนถ่านนี่เอาไปเติมในกองไฟที่เราจะกองไฟได้แล้วมันจะทำให้กองไฟเราต่ออายุการมอดไหม้ไปนะ เอาละ เรามาหาวัตถุดิบที่ทำอาหารกินดีกว่า ก่อนอื่นเลยต้องกรองไฟก่อไฟ จะก่อไฟได้นี่ต้องก่อที่ไหนวะ ถ้าจะก่อนี่ก่อบนนี้ได้ไหม อ่ะ บนนี้ได้ไหมไม่ได้ว่ะ ถ้าก่อข้างล่างนี่ชัวร์เลยท่านผู้ชมไฟดับ เฮ้ยตรงนี้ได้อยู่ได้ไหม ไม่ได้ ตรงนี้ก็ไม่ได้ อยากได้ คือถ้าเราไม่ถ้าหาที่เราที่เอ่อที่กองก่อไฟไม่ได้เนี่ยมันจะลำบาก มันจะทำให้ไหม้ไง ยังยังยัง ก็ยังไม่ได้ แต่พื้นที่ตรงนี้โอเคอยู่นะ นี่ตรงนี้ น่าจะได้อยู่ ไหนไหนแป๊บนึงหามุมก่อนนิดนึงนิดนึง ยังไม่ได้อีกอ่ะตรงนี้ล่ะ ก็ยังไม่ได้เอ้ยตรงนี้ได้ได้ว่ะได้ได้ได้เติมกิ่งไม้ก่อน เอาละครับเดี๋ยวผมจะหาไม้หาฟืนมาใส่กองไฟนี้แล้วก็ได้ทำอาหารไว้กินด้วยท่านผู้ชม อ่ะไปหาฟืนก่อน เอาละเราหาฟืนมาใส่เรียบร้อยแล้วจากนั้นเราก็ต้องจุดไฟก่อน ต้องอยู่ใกล้กองไฟนะผม ไปที่ไหนแต่ละที่อ่ะเราต้องก่อไฟตลอดเลยท่านผู้ชมเพราะสุขภาพจิตถ้าเราได้อยู่ใกล้กองไฟเนี่ยมันจะเพิ่มค่าสุขภาพจิตมาทำให้เราไม่ติดลบสุขภาพจิตไม่หลอนไงเออประมาณนี้แหละชอบหลอนไงอยู่ในป่านี่คนเดียวมันก็หลอนนะท่านผู้ชมลองไปอยู่ดูไหมจะหลอนหรือไม่หลอนเฮ้ยเจอถั่วอีกแล้วอาหารเยอะมากที่เนี่ย อ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวจุดกองไฟนี้ก่อนดีกว่าเอาเอาเอาเร็ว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 ได้แล้วได้แล้ว <laughs> วันนี้ได้อยู่แล้ว อย่าโดนฝนนะไม่งั้นดับ อย่าโดนฝนไม่งั้นดับ ได้อยู่ได้อยู่ ได้ว่าได้จากนั้นเราก็เอาเนื้อมาย่าง อ่ะเนื้อเราอยู่ไหนนี่ ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะครับ ขอไปล่าสัตว์ก่อนนี่ กินอาหารแถวเนี้ยดีสุด เออเออมันเหมือนปลาไปเดินหญ้าเลยเว้ยซึ่งใครเคยบอกว่า อ๋อเพื่อนผมเคยบอกว่า แหล่งน้ำตรงเนี้ยมันจะเป็นปลาปิรันย่าซึ่งอันตรายมาก จะกินได้หรือเปล่าไม่รู้มันว่า เอาเป็นว่าลองดูสิ อ่ะ น้ำสกปรกซะด้วยล้างตัว อ้าวว้าวสุดยอดโอ้โห เปลี่ยนยาเปลี่ยนยา จะได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยโดนโดนอะไรวะโดนอะไรวะท่านผู้ชมผมโดนอะไร โดนอะไรโอ้โห what what โดนอะไรวะอ๋อโดนปลากัดแม่ หยิบเออหยิบไม่ได้เหรอ ผมหยิบไม่ได้ทำไมวะ เก็บได้ไหมเก็บได้ว่ะเก็บได้อยู่ อืมที่หยิบไม่ได้น่าจะเออกระเป๋าเต็มเออกระเป๋ามันแน่น แต่ไม่ไรเราเอาเนื้อปริญญาเนี่ยมาย่างกินกันดีกว่า <laughs> อ่ะแล้วก็ส่วนกระดูกเนี่ยโหกระดูกเยอะมากกระดูกเนี่ยทำที่ตกปลาไหมมันทำตะขอตกปลาได้ด้วยนี่หว่าผมจำได้ นี่ นี่ ได้ตะขอตกปลามาแล้ว แล้วก็ขวานคมมีดคืออะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หัวข้อขวานคมมีดนี่คืออะไรผมไม่รู้เลย ดูก่อนสิหนังสือ อ่านี่น้ำที่กรองน้ำเข้าใจแล้วที่กรองน้ำเนี่ย อ่าที่เก็บไม้ไม้ที่เก็บน้ำใบไม้แล้วก็ที่กรองน้ำไม้ไผ่อืมที่อาบน้ำโคลน ที่กรองน้ำโคลนโอ้โห อ่าแล้วครับท่านผู้ชมภารกิจเราก็ดูซิถึงไหนแล้วเนี่ย อืม อ่านี่ครับผมท่าเทียบเรือของแก๊งงั้นเหรอ นี่ก็ร้างเหมือนกันเรือทุกลำมีรูรั่วแถวนี้ไม่มีอะไรให้ใช้ได้เลย อ่าน่าจะเป็นเรือทุกลำตรงนี้เออนั่นไงแม่งพุนเลยทั้งล่าง อ่ะ จากนั้นเราก็สำรวจตรงนี้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย save ก่อนดีกว่าเรียบร้อย save เสร็จสิ้นแล้ว เรามาหาของแถวนี้ดีกว่าผมเห็นอยู่ตั้งนานแล้วเนี่ยสงสัยต้องเป็นกับดักแน่นี่เฮ้ยเฮ้ย ที่กับดักครับผมมันคือปลา ปลา peacock bass คืออะไรวะปลา peacock bass หยิบมาสิ หยิบบ่ได้เก็บเท่านั้นเก็บเลยในเมื่อหยิบไม่ได้ก็เก็บ อ่ะ มันเป็นที่กับดักปลาคุณผู้ชม ซึ่งเราต้องใส่เหยื่อล่อก่อนไหม เหยื่อล่อ ดักแด้ล่อได้ไหมเคยดักแด้ล่อได้ว่ะ <laughs> อาหารกับดักปลาล่อเออได้ดีได้ได้ได้ ซึ่งตอนนี้ก็ได้เนื้อปลามาอีกแล้วเอาไปย่างสิครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกเนื้อชิ้นหนึ่งไหมแล้วยังวะเนี่ย ดูก่อนดูก่อน เนื้อสุกพอดีเลย เรามาดูนี่ดีกว่านี่นะครับเรือที่เป็นเบาะแสที่ว่าเรือพังมาทุกลำเลย ขึ้นไปบน ตรงนี้มีอะไรไหม อายามีหอกด้วยคุณผู้ชม หอกสี่ง่าม ซึ่งหอกสี่ง่ามเนี่ยน่าจะเอาไว้ใช้ทำอะไรวะ ฆ่าสัตว์ได้เหมือนกันแต่หอกสี่ง่ามรู้สึกจะไม่ทนเท่าหอกหินนี่ นี่ ได้หอกสี่ง่ามมาแล้วหอกสี่ง่ามกับหอกนี่ หอกสี่ง่ามนี้ก็ ติดตั้งอะไรได้บ้างวะ ติดตั้งอะไรวะไม่ได้วะ อ๋อนี่ไง ผมว่าไม่เอาดีกว่าหอกสี่ง่ามนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยมีประโยชน์ เอาธนูของข้ากันมาไปเออ ตรงนี้เป็นมีดดีว่ามีดมาเชเต้ว่าเอาเก็บไม่ได้ชิบหายละกู สงสัยต้องทิ้งขวานก่อน ซึ่งขวานนี้ก็โอ้โห คบเพลิงเนี่ยน่าทิ้งมากเออทิ้งคบเพลิงไหมคบเพลิงไม่ค่อยค่อยได้ใช้งานเลยทำลายซะอ่ะทำลายไปแล้ว เก็บนี่มาจริงๆคบเพลิงไม่ต้องทำลายก็ได้ ในที่นอนเปมีอะไรอีกนอกเหนือกว่านี้ไหม เฮ้ยถั่วหล่นถั่วหล่นเก็บไว้ก่อน นี่เม็ดถั่วเนี่ยให้พลังงานดีไขมันเยอะดี อ่ะ มีอะไรน่าค้นหาอีกไหมเนี่ยไม่มี เฮ้ยเฮ้ยผมคิดอะไรดีๆอย่างหนึ่งได้ท่านผู้ชมคือผมจะลองทำไอ้ตัวนี้มา เฮ้ยนี่ที่กับดักสัตว์นี่หว่า เออเออเออนี่กับดักปลาใหญ่นี่ปลาโห เฮ้ยเราติดปลาแล้วนี่หว่าใช่หรือเปล่าวะเอาเหยื่อไปล่อเมื่อกี้น่าติดแล้วมั้ง ไหนดูสิเฮ้ยติดแล้วท่านผู้ชมหยิบครับผมงั้นต้องหยิบเอาหยิบบ่ได้เก็บอีกอ่ะเก็บใส่กระเป๋าแล่เนื้อก่อนเรียบร้อย ตอนนี้กระดูกปลาเยอะมากซึ่งเยอะจนความจำเป็นแล้วเนี่ย อ่ะ เอาเนื้อปลามาย่าง <laughs> กระดูกปลาเนี่ยนี่ เยอะมากทำลายสักกองไหมทำลาย โอ้โหแม่งทำลายซะหมดเลย ส่วนตะขอตกปลานี่แหละ ใส่ตะขอเบ็ดได้ไหม สงสัยต้องใช้ไม้ยาวครับผมกับเชือกแล้วจะทำเบ็ดได้ผม ซึ่งซึ่งไม้ยาวเนี่ยหาจากตรงไหนได้วะเหมือนเราหยิบมาด้วยนี่หว่าไม้ยาวเนี่ย ทำเบ็ดตกปลาดูสิ อ่าแล้วกับเชือก อ่าจากนั้นก็ใส่ตะขอไปไหม ตะขอตะขอ อ่าบ่ได้ <laughs> ไม่ได้ว่ะแล้วก็ลองใส่เชือกอีกชิ้นหนึ่งดูไหม เชือก ไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม ลองอ่ายางไม้ได้ไหม ยางไม้ก็ไม่ได้ ไอ้นี้ก็ไม่ได้ เฮ้ยถ้าผมกดประดิษฐ์เลยเนี่ยมันจะเป็นธนูซึ่งธนูเนี่ยเรามีแล้วไม่ทำดีกว่า เก็บ เก็บเออมีประโยชน์งั้นเรามาทำอันนี้ดีกว่าอ่ะที่อาบน้ำโคลน เหมือนเห็นอยู่นี่ว่าที่กรองน้ำโคลนกับที่อาบน้ำโคลน โอ้โห ลองที่อาบน้ำโคลนดีกว่า อ๋อสูงมากสูงสัสๆเลย มึงจะสูงเลยขนาดนี้วะเนี่ย มัน รู้สึกว่าเราต้องอาบข้างบนนี้ไหมแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งหาทำเลก่อน มุมนี้ไม่ได้ว่ะ ติดกองกองขี้เถ้า ติดกองขี้เถ้าหรือเปล่าเนี่ย ได้ว่ะว่าได้ เอาตรงนี้ก็ได้วะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตรงนี้ตรงนี้ดีกว่า เฮ้ยเอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงหามุมก่อนเฮ้อหายากมาก นี่ ประมาณนี้ อ่าจากนั้นต้องใช้ท่อนซุงสี่ชิ้นใช่ไหมได้ครับผมเดี๋ยวผมไปหาท่อนซุงมาก่อนนะครับกับไม้ใช่ไหมไม้ชิ้นเล็กๆไม้ท่อนอ่ะไม่ไม้ชิ้นเล็กๆแล้วก็ใช้เอ่อน่าจะเป็นท่อนโคนโอเคไปหาของก่อน เอาละครับท่านผู้ชม อุตส่าห์ต้องไปนอนท่านผู้ชม กว่าถ่านมันจะมอดเออ กว่ากองไฟมันจะมอดได้ถ่านมา อ่า ได้ถ่านมาแล้ว จากนั้นเราก็วางกองไฟตรงนี้ต่อเลย นี่ ซึ่งจะหากองไฟก่อน เดี๋ยวต้องฟาร์มทำกองไฟต่อเลย เอากองไฟเล็กๆก็พอ กองใหญ่ไม่สำมันมันมันเกินความจำเป็นเกินไปท่านผู้ชม อ่า ได้แล้ว เติมไป เติมฟืนเข้าไป อ่ะ จากนั้นเราก็เอาเถ้ากองไฟมานี่ เถ้ากองไฟอยู่ไหนวะ นี่ ผสมไป แต่มันจะผสมได้ไงวะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน ใส่ อ๋อ นี่ก็ใส่ไป จากนั้นก็ใส่น้ำเหรอ เติมกัน กระติกน้ำเทลงไป เห็นไหม เริ่มทำงานแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า อ่ะ เรียบร้อยท่านผู้ชม ผสมโคลนเรียบร้อย ที่ผสมโคลนหยิบมาใช้ มืดนิดหน่อยนะครับ เพราะมันใกล้จะเช้าแล้ว ตอนนี้ผมรีบผสมโคลน อ่า ผสมเสร็จแล้วทำไงต่อ อ๋อ ได้อิฐมาแล้วนี่ ได้อิฐมาแล้ว อ๋อ มันต้องใช้ก่อนกอ อ๋อ ต้องแบกทีละชิ้นอีก มืดมากตอนนี้ ฝนก็ตก เออ ได้หรือเปล่าเนี่ย ขอให้ได้นะ ผมจะทำที่อาบน้ำ เฮ้ย ได้ว่ะ ได้ เอาอีก เอาอีก เอามาอีก เอามาอีก โดน โดน แต่เดินช้ามากอ่ะ สงสัยจะหนัก เอาการอ่ะ สัมภาระเยอะมาก อ่า วางไว้ก่อน อาหารก็เยอะเกิน เยอะเกิน อ้าว ลองดูซิ ได้อยู่ วาง วางก่อน อันนี้เอามากินบ้างเถอะ จะได้มีพลังงาน อ่ะ เห็นไหม เห็นไหม รู้สึกว่าตัวจะเบาขึ้นมานิดนึง นิดนึงเอง ต้องการอีกกี่แผ่นวะ เออ เดี๋ยวผมจะใส่เรื่อยๆท่านผู้ชม ใส่จนนั้นมันเสร็จสิ้นนี่แหละ ใส่เข้าไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อีกประมาณห้าหกแผ่น โอเค เดี๋ยวผมใส่เสร็จสิ้นแล้วครับผม <coughs> ฮ่าฮ่าฮ่า เสร็จแล้วท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ เฮ้ย ยังไม่เสร็จ ใส่ตอนนี้ก่อน แท่งไม้ไผ่ เรียบร้อย จากนั้นเราก็ต้องใส่น้ำชม ซึ่งการใส่น้ำต้องใส่ข้างบนใช่ไหม เออ ใส่ข้างล่างมันจะได้หรือไง ใส่น้ำก่อน ใส่น้ำไงวะเนี่ย อ่า ไม่ทราบว่ะ ทำไง ไม่เคยทำซะด้วย เออ เอาน้ำยังไงวะท่านผู้ชม หรือว่าต้องใช้กระบอกน้ำ ลองลองเอาน้ำกินที่เรากินอยู่เนี่ย ใส่ไปดีกว่าไหม น่าจะได้ มันต้องใส่เยอะไหมวะเนี่ย เอา ไม่รู้ว่ะ เอาเป็นว่าลองกระติกน้ำใส่ไป หรือว่าเราต้องรอให้ฝนตกท่านผู้ชม ให้ฝนตกเต็มนี่ก่อน ผมไม่ทราบเหมือนกันว่า เออเออลองหลับก่อนดีกว่าไหมแล้วรอให้ฝนมันตกเต็มมานี่แล้วก็ลองมาดูซิว่ามันจะได้หรือเปล่าลองนอนก่อนฝนไม่ตกซะด้วยท่านผู้ชมเอาแล้วเอาแล้ว ยิ่งนอนยาวมันก็ยิ่งลำบากครับผมยิ่งหิวไม่อะไร อาหารก็เริ่มจะเน่าแล้วเหลือห้าชั่วโมงกินก่อน กินอ่ะ จากนั้นเราก็ ทำกองไฟฟองไฟเผื่อไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันมืดไม่อะไร ผมมืดแล้วมองอะไรไม่ค่อยเห็นอีกเอ่อ กองไฟไว้ตรงไหนดี ตรงนี้ก็อยากจะไว้แหละแต่มัน เออแต่มันบอกว่าไงวะคือมัน เฮ้ยเอาไงดีวะ ต้องมีเพิงใช่ไหมนี่เพิงใบปาล์มกับใบตอง ผมคิดว่าใบปาล์มจะดีกว่ามั้ง อ่ะ ลองดู เอาเพิงนี่แหละ เอา สูงสูงไม่ได้หรือไง เฮ้ยเฮ้ยอ๋อผมต้องทำโครงก่อนใช่ไหม ทำโครง ต้องมีโครง อ้าวโครงอยู่ไหนวะนี่โครงโครงไม้ไผ่ก็มี เอาโครงตรงนี้ไหม โครงนี้มันต่ำเกินว่ะ เอามุมนี้ดีกว่านี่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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเห็นไหมมุมนี้ได้แล้วจากนั้นเราก็ใส่โครงอันนั้น ต้องใส่ไม้ก่อนใช่ไหมหรือว่า ระวางให้เสร็จก่อนได้ไหม วางแบบว่าจะทำอะไรบ้างกับเนี่ย อ่าเอาเพลิงมาเพลิงใบปาล์ม ซึ่งใบปาล์มนี่วางบนนี้ วางไม่ได้ว่ะเราต้องทำนี่เสร็จก่อนรู้สึกนะ เอาละครับเดี๋ยวผมจะ ทำอันนี้เสร็จก่อนของผมทำเพลิงนี่ให้เสร็จก่อน แล้วก็จริงๆผมจะรอให้ฝนมันตกเต็มน้ำเนี่ยแล้วถึงจะอาบน้ำได้เออเฮ้ยน้ำมีแล้วว่ะท่านผู้ชม อาบดูอาบดูเนี่ยได้แล้วได้แล้วว่ะลองดูลองดู เปิดกรอกกรอน อ้าวฟินครับฟินมากๆปิดครับผม อ๋อท่านผู้ชม ดูเป็นไงบ้างตอนนี้ สะอาดไหมลองดูโอ้โหผิวผ่องพรรณเลยครับผมใสผดผ่องเลยนี่เห็นเส้นเลือดเลยฮ่าฮ่าในที่สุดค่ำคืนนี้เราเฮ้ยไม่ใช่ค่ำคืนนี่เช้านี้เราก็ประสบความสำเร็จในการเอาชีวิตรอดในป่าครับผมฮ่าฮ่าฮ่าทำที่อาบน้ำได้แล้วต่อไปเราก็ไม่ลำบากแล้วท่านผู้ชมฮ่าฮ่าแต่แต่แต่ คือเราต้องย้ายสถานที่ไงเราต้องสืบหาเบาะแสว่ามีอาอยู่ที่ไหนซึ่งผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามีอาอยู่ที่ไหนเอาเป็นว่าเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมเราต้องหาตะขอให้เจอเพื่อที่ไปหามีอาให้ได้ในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆแล้วก็มาเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวสัญญาว่ามากันใหม่เนี่ยโครงนี้ต้องเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเอาละครับบ๊ายบาย